เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง เปิดตัวในลออจันทร์ตอนแรกด้วยลุค fierce fierce ของสาวนักเรียนนอกจากฝรั่งเศส ซึ่งสาวจีน่าญีนาบอกว่านี่แหละคือสิ่งที่ยากค่ะ เพราะเป็น character ที่แตกต่างจากตัวจริง เรื่องนี้ต้องขยี้ค่ะ
ถามถึงความแตกต่างระหว่างตัวลออจันทร์กับตัวจีน่าเนี่ยบอกเลยว่ามีความแตกต่างกันค่อนข้างมาก เพราะว่าตัวละครลออจันทร์นะคะเป็นสาวที่คือเป็นสาวแบบฝรั่งเศสอะไรอย่างนี้เขาก็จะมีความแบบว่า ความยุคนั้นนะเนาะเป็นสาวที่เรียนจบจากที่นู่นเขาก็จะมีความแบบฝรั่งจ๋าเลยคือ จะมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นสาวที่แบบ fierce อะ fierce เลย ซึ่งมันแตกต่างจากตัวเราเพราะเราเป็นคนแก่นแก้วและแสนซน กว่าที่จะเป็นลออจันทร์บอกเลยว่ายากมากๆค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวลออจันทร์กับตัวจีน่าเองอะมีความต่างกันค่อนข้างมาก เพราะว่า ลออจันทร์เขาเป็นสาวเป็นสาวที่เก่งรอบด้านจริง ๆ ค่ะ จีน่าก็เลยต้องไปเรียนรู้วิธีการพูด วิธีการเดิน วิธีการส่งสายตา วิธีการเป็นเลขาของคุณภูธเนศยังไง ให้มันแบบสมจริงสมจังที่สุดต้องต้องฝึกมาก ๆ เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขอบคุณพี่อู๋แล้วก็พี่บีบีมาก ๆ ที่แบบว่าให้พวกเราเนี่ยได้เวิร์กช็อปร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราเข้าถึงตัวละครมาก ๆ และที่สำคัญต้องอ่านบทให้เยอะที่สุดค่ะ ตอนแรกก็เห็นว่าพี่กัตน่าจะเป็นคนเงียบๆเป็นเป็นหนุ่มแบบ keep cool อะไรเงี้ยแต่พอได้มาเจอกันเขาเป็นคนที่เล่นมุกตลกได้ตลอดเวลา แรกๆเขาอาจจะเหมือนคนแบตหมด แต่หลังๆเนี่ยเขาแบบ energy มาเต็มร้อย
จีน่าพูดแบบนี้แล้วแสดงว่าบทบาทในลออจันทร์ไกลตัว ทั้งจีน่าแล้วก็กลัฟเลยนะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง